แตก 3 ที่หน้าช่องของลุงหนวด GoalGoalGoa เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน HJK เฮลซิงกิโบโตซานีวาสเทลัสมาตามนัดพลาดไปแค่ 1 ตัวเท่านั้น แต่ถ้าหากใครอยากได้มากกว่าหน้าช่องนี้ มีอยู่ที่เดียวเท่านั้นครับ ที่ใต้โปรครับ ของดีมีอีกเพียบแต่สนั่นลั่นทุ่งทุกวี่ทุกวัน ใครยังไม่เคยเข้ารีบเข้าไปครับ ของดีอยู่ตรงหน้าคุณแล้วครับ ที่ใต้โปรนะครับ แล้ววันนี้ขออนุญาตจัดต่อครับ 4 คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้ครับ พี่น้องมาเริ่มกันที่คู่หนึ่งครับ เป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกเลก 2 ครับ ระหว่างทางด้านไครัสเจอกับทางด้านคูพีเอสนะครับ โดยแมตช์แรกครับคูพีเอสเปิดบ้านชนะไครัสมา2-0ครับ วันนี้มาเล่นเลก 2 ที่บ้านของไครัสครับ โดยผลงานของไครัสตลอด 5 เกมที่ผ่านมาครับ ชนะ 2 แพ้ 1 เสมอ 2 ครับ แพ้ 1 นัดนั่นก็คือการแพ้ต่อคู่แข่งที่เจอวันนี้ครับ นั่นก็คือคูพีเอสครับ โดยผลงานของคูพีเอสตลอด 5 เกมที่ผ่านมาก็เหมือนทางด้านไครัสครับ ชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้เพียงแค่ 1 เกมครับ แล้ววันนี้ครับความได้เปรียบอยู่ที่ทางด้านคูพีเอสครับที่ตุนเกมแรกมาแล้วถึง 2 ลูกครับ แล้ววันนี้เพดานเนี่ยเขาให้ไครัสมา 1 ครับ ลุงมองว่าคูพีเอสเล่นง่ายกว่า เพราะว่าสกอร์ได้เปรียบคู่แข่งครับ ถึงแม้วันนี้จะเล่นในบ้านไครัสก็ตามครับ แต่ลุงมองว่าคูพีเอสไม่แพ้หรอกครับวันนี้ เพราะนั้นจัดไปที่ทางด้านคูพีเอสครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่ 2 ครับยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเลก 2 ครับ ระหว่างทางด้านซาเบอร์ทาโร่ครับเจอกับทางด้านเลวาเดทาสลินครับ โดยแมตช์แรกครับ คู่นี้ทางด้านเลวาเดทาสลินครับ เปิดบ้านชนะซาเบอร์ทาโร่ไป1-0ครับ วันนี้กลับมาเล่นที่บ้านของซาเบอร์ทาโร่ครับ โดยผลงานตลอด 5 เกมค่อนข้างแย่อยู่พอสมควรครับ แพ้ 4 เสมอ 1 ครับ ส่วนนั่นเลวาเดทาลินครับ 5 เกมที่ผ่านมาครับ ชนะ 3 แพ้ 2 ครับ โดยเกมนี้ครับถ้ามองถึงความได้เปรียบเล็กน้อยเนี่ยคือทางด้านทีมเยือนอย่างเลวาเดียทารินครับ เพราะว่าเกมแรกเล่นในบ้านตัวเองชนะมา 1-0 ครับ แต่ผลงานโดยรวมในเกมแรกเนี่ยเป็นทางด้านซาเบอร์ทาโร่ครับที่เล่นได้ดีกว่าแต่มาพลาดเสียประตูในช่วงนาทีที่ 73 เท่านั้นครับ แต่รูปเกมซาเบอร์ทาโร่ไม่ขี้เหร่เลยครับ ไม่แปลกครับที่วันนี้เพดานเขาจะให้ทางด้านซาเบอร์ทาโร่มาไม่ถึง 1 น่าลุ้นน่าเชียร์จริงๆครับรูปแบบการเล่นซาเบอร์ทาโร่เหนือกว่า แล้ววันนี้เล่นในบ้านจัดไปที่ซาเบอร์ทาโร่ได้ครับพี่น้องมาต่อที่คู่ที่ 3 ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกเลก 2 นะครับระหว่างทางด้านดินาโมเคียฟเจอกับทางด้านฮัมลุนสปาร์ตันครับในเวลา 1:00 ครับโดยเลกแรกครับดินาโมเคียฟบุกไปเก็บชัยชนะถึงถิ่นครับ0-3 ทำให้ฮัมลุนสปาร์ตันเนี่ยแพ้คาบ้านมานะครับในเลกแรก แล้ววันนี้เลก 2 กลับมาเล่นที่บ้านของดินาโมเคียฟไม่แปลกใจเลยครับที่เพดานเขาจะให้ดินาโมเคียฟมาถึง 2 เพราะว่าเล่นง่ายมากๆครับในเกมนี้เพราะเกมแรกตุนมาค่อนข้างเยอะครับโดยผลงานของทางด้านดินาโมเคียฟครับตลอด 5 เกมที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยดีครับโดยชนะเพียงแค่ 1 เกมแพ้ 2 เสมอ 2 แต่ชนะ 1 เกมนั้นก็คือเกมที่เจอคู่แข่งในวันนี้ครับส่วนนั่นฮัมลุสปาร์ตันครับ 5 เกมที่ผ่านมาชนะเพียงแค่ 2 และแพ้ไปถึง 3 เกมครับอย่างที่ลุงบอกไปครับเจ้าถิ่นดินาโมเคียฟเฉียบขาดกว่าเกมลุกจัดจ้านกว่าแถมวันนี้ได้เล่นในบ้านบวกกับทั้งเพดานเขากล้าให้ดินาโมเคียฟมา 2 ลุงมองว่าเป็นไปได้เผลอๆอาจจะไหลไปถึง 3 เหมือนเลกแรกก็เป็นได้ครับเพราะนั้นจัดไปที่ดินาโมเคียฟครับ พี่น้อง มาต่อที่คู่ที่ 3 ครับ เป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกเลก 2 อีก 1 คู่ครับ ระหว่างทางด้านเชอร์เวนาสเวนด้าครับ เจอด้านลินคอนเรฟอินครับ ในเวลาตี 2ครับ โดยแมตช์แรกครับลินคอนเรฟอินเนี่ย เปิดบ้านเจอเชอร์เวนาเชเวด้ามา แล้วแพ้คาบ้านมา0-1ครับ วันนี้กลับมาเล่นที่บ้านของเซอร์เวนาเชเวด้าครับ โดยผลงานของทางด้านเจ้าถิ่นเนี่ยค่อนข้างดีครับ ชนะ 4 เสมอ 1 ไร้พ่ายครับตลอด 5 เกมที่ผ่านมา ส่วนด้านลินคอนเรดอิมครับผลงานก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับชนะ 4 แพ้ 1 แต่การแพ้ 1 นัดนั้นก็คือการแพ้คู่แข่งที่เจอในวันนี้ครับแล้ววันนี้ครับเพดานให้ทางด้านเจ้าถิ่นอย่างเซเวนาเชเวด้ามา 2 กว่าๆ2 นิดๆเลย ลุงมองว่าค่อนข้างกล้าให้ค่อนข้างมั่นใจอยู่พอสมควรครับเพราะนั้นคู่นี้ลุงไม่ขอขัดศรัทธาให้ความได้เปรียบของทางด้านเจ้าบ้านเต็มประตูไปเลยครับเพราะนั้นจัดไปที่เจ้าบ้านอย่างเซเวนาเชเวด้าครับพี่น้องก็จบลงไปกับ 4 คู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ครับที่ใต้โปรของดีมีเพียบใครยังไม่เคยเข้ารีบเข้าไปนะครับแล้วเจอใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง